สายป่วนสายฟาดสายอะไรมันมีหมดแหละ ร้อยพ่อพันแม่ไหมร้อยพ่อพันแม่หมื่นพรมแดนแสนสถานที่ ต้องให้ขึ้นใจครับ เราจะรู้ว่า สังคมนี้ น่าอยู่ขนาดไหน ร้อยพ่อพันแม่ ดีไหมครับ ร้อยพ่อพันแม่
ต่างคนต่างคิด
หมื่นพรมแดน แสนสถานที่ เห็นไหมครับ เอามาครบหมดเลยครับ มันน่าอยู่ไหมครับสังคมนี้ อย่าคิดนานนะครับ ผมคิดมานานแล้วตอนนี้ สี่สิบห้าปีแล้ว เด็กอาจจะไม่ได้คิดครับแต่บรรลุนิติภาวะยี่สิบห้าปี นั่นคือวัยเบญจเพสผมเริ่มรู้ครับ เริ่มรู้กฎ เริ่มรู้ระเบียบ ผมเป็น หัวหน้าดูแลคนร้อยกว่าคนเนี่ยอายุยี่สิบปีแต่ผมยังไม่บรรลุ นิติภาวะ ยี่สิบห้าปีวัยเบญจเพส พอผมรู้ผมก็เอาเก็บมาต่อยอด มาช่วยคนมาช่วยเหลือคนอื่น ผมไม่เคยเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ไม่ร้อนชิดไม่ร้อน
ฮอดแล้วเนาะ
ฮ้อนเพราะว่าเจ้าบคิดตะเวนเจ้า
<laughs> นานสิว่าข่อยหัวล้านอีกแล้ว
มันสะท้อนมาหน้าคอย บังไว้หน่อยไม่ดี
บังแน่เออเนี่ยแค่นี้ไหมเนี่ยไหมเออเนี่ยไหมอีก
ลุงจะร้อนครับลุง
มีมีใครจะถามอะไรผมไหมครับที่ผมเรียกมาวันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่า คนที่ไปกับผม หรือคนที่ไม่ได้ไป ผมไว้ใจทุกคน จะอยู่ที่บ้านหรือจะตามไปที่ไหนก็แล้วแต่ นั่นคือผมไว้ใจ ถ้าผมไม่ไว้ใจเมื่อไหร่ ผมจะใช้คำว่า โปรดพิจารณาตัวเอง ผมจะไม่ใช้คำว่าขับไล่ การขับไล่สายส่งคือการไม่ให้เกียรติคนอื่น แต่การให้ พิจารณาตัวเอง นั่นคือการให้เกียรติ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนยังอยู่นะครับถ้าทุกคนยังอยู่ เป็น YouTube ทำ YouTube เกี่ยวกับชีวิตลุงพลป้าแตน ลุงพลบ้านกกอก ผมอยากให้ทุกคนทำแต่เรื่องดีๆ ไม่ใช่เออาอะไรกูจะแฉกูจะแฉ เปลี่ยนชื่อช่องเลยครับ เปลี่ยนชื่อช่องหมดเลยครับ เอาให้เหมือนกันเลยสโลแกน เช้ามาวันนี้แฉ บ่ายมา แฉอีก คอนเทนต์เดียวนะครับ เอาเลย ทำเหมือนกันหมดเลยทุกช่อง ไม่รู้แฉอะไรแหละ คนดูเพียบ
ก็นั่นแหละ
อืมนั่นนั่นนั่นอ่ะ
นี่ต้องมานี่
นะ อยู่ต่างประเทศก็แฉได้ครับ
ถ้าจะทำแบบนี้ต้องมานี่ครับ
อืม ไม่มีใครไปตามนะครับ มีพรมแดนกั้นอยู่ นะ มีกฎกฎหมายแห่งรัฐคุ้มครอง ผมรู้ครับ แต่ผมไม่พูด ผมไม่ใช่นักกฎหมาย มีใครเป็นนักวิเคราะห์มั่งอ่ะ นายโพธิเป็นนักวิเคราะห์ป่ะครับ
อืมสุดครับ
พี่มาต่อย พี่ต่อย บ่าวตูมตาม เสือพาไป พี่ออส แอนแฟมิลี่ มีไหมครับ นักวิเคราะห์ หมอหนุ่มวิเคราะห์ดีไหมครับ
ถ่ายไม่เป็นครับ
เมื่อไหร่จะครบเจ็ดครั้งสิ
เอาอีกแล้ว
กับพี่ออส
เอาแล้วหมอหนุ่มเอาอีกแล้ว รอจังหวะ
ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆนะครับ วันนี้หรือวันข้างหน้า ผมอยากให้ทุกคนสามัคคีกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวใจกัน ถ้าอยู่กับผมไม่มีใครเป็นใหญ่ ไม่มีใครใหญ่กว่าใครครับ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย ไม่รู้จะไปกระทบใครบ้างวันนี้
กระทบพี่เหน่งเต็มๆครับพี่เออลุง
แต่ว่าก็ แต่ว่าการทำ YouTube
เป็นไรนะพี่เหน่ง
ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
จะได้
จะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ เชื่อแต่คุณนับหนึ่งเหมือนกันทุกคน มีใครนับแสนซับมาก่อน
แล้วมันงับไปก่อน
แล้วย้อนไปหนึ่งซับมีไหมครับ พันซับไปเรื่อยๆมีไหมครับ มันต้องเริ่มหนึ่งด้วยกันทุกคน แต่ผมอยากให้ทุกคนสามัคคีกันทุกคนมี สิทธิ์เท่าเทียมกัน สามารถแสดงความคิดเห็น กับ